มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องราวของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะคะที่ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้สถานะโสดมาได้สักพักหนึ่งแล้วละค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงบ้านเราเลยนะคะที่โสดแล้วเนี่ยเนื้อหอมเอามากๆซึ่งไม่ว่าจะมีโมเมนต์คู่กับสาวคนไหนนะคะได้มีการลงคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดคู่กับสาวๆเนี่ยก็จะทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับค่ะต่างก็จับจิ้นกันไม่น้อยเลยทีเดียวแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรของเราค่ะก็ได้เดินทางไปประเทศเกาหลีนะคะไปหาสาวสวยอย่างสาวยูดิงนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมจนงานนี้เนี่ยก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูได้ชมกันล่ะนะคะและงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมสาวยูดิงเนี่ยก็ได้มีการเดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะพร้อมกับมีการถ่ายรูปกับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวของเจ้าตัวเองนี่เองแหละค่ะคุณผู้ชมและดูในรูปสิคะคุณผู้ชมค่ะสาวยูดิงของเราเนี่ยก็ทำท่า mini heart แบบนี้ด้วยโอ้โหก็ช่างน่ารักซะจริงนะคะจนทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะรวมไปถึงทางด้านของพี่เบียร์ใบหยกอีกด้วยแหละค่ะซึ่งทางด้านของพี่เบียร์นะคะก็ได้มีการคอมเมนต์แล้วค่ะว่า Oh my god this is my home แล้วงานนี้เองนะคะก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกับสาวยูดิงค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะคะบางก็บอกว่าผมว่ายูดิงเนี้ยแหละเหมาะสมกับนิกกี้ที่สุดเพราะชอบเที่ยวเหมือนกันอีกอย่างยูดิงก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นตัดปัญหาเรื่องหึงหวงไปได้เลยแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเกิดอะไรขึ้นกันนะหนุ่มนิกกี้ณฉัตรของเราค่ะก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะพูดคุยกับสาวไอซ์อยู่ดีๆงานนี้เนี่ยกลับโดนปั่นซะงั้นละค่ะคุณผู้ชมโดยเจ้าตัวเองนะคะก็ได้มีการพูดขึ้นมาเลยละค่ะว่าไปปั่นจนผู้หญิงเนี่ยต้องตั้ง account ใหม่เก่งจริงๆแนะนำนะพี่ใครเฟี้ยวเนี่ยไลฟ์เองไปจีบเองเลยผู้หญิงอะ่ะซึ่งงานนี้เองนะคะก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ชาวเน็ตหลายคนเลยนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมบางก็บอกนะคะว่าพวกปสดทั้งนั้นอ้างนิกกี้แต่สนองความต้องการตัวเองไม่ใช่เด็กน้อยกันแล้วนะโตโตเท่าเท่ากันแล้วสาวเยอะก็งี้วันนี้ตัวละครลับก็โผล่มาอีกไอดอลครับว่าแต่ใครตั้ง account ใหม่หรอ งานนี้นะคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วค่ะบอกว่าอยู่ดิ่งครับนิกกี้หล่ออารมณ์ดีแต่มีนิสัยบางอย่างที่ผู้หญิงไม่ชอบถึงได้คบแล้วเลิกไอพวกมโนเยอะเกินเหตุและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตนะคะแต่ว่าใดๆแล้วนะคะงานนี้ก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งคลิปนี้นะคะหนุ่มนิกกี้จะพูดว่าอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ้าวพี่นิกกี้ติดบ่นจริงๆติดบ่นก็ บ่นกูพอกูติดอย่างอื่นก็ เอาไง ให้ให้กูติดอะไร
ทำตัวไม่ถูก
กูพูดก็หาว่าติดบ่นกูอยู่กับผู้หญิงก็หาว่าติดเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย โอ้ย
ทำตัวไม่ถูก
เอออย่าเยอะ อะไรก็ตามที่แม่กู ยังไม่ถามมันไม่ต้องยุ่ง ใช่ไหมใจน้องไอ
ใช่ค่ะ โอ้โหหินหินติดเลยอ่ะหินหนักเลยอ่ะ
อะไรนะ
หินโผหินบอกว่าผมก็ติดครับ หินบอก
โอ้ติดจริง เอ้ยเขาแซวเล่นผมก็แซวเล่นทำไมอ่ะผมก็แซวเล่นทำไมก็บอกว่าอย่าเยอะไงเข้าใจป่ะอย่าเยอะอันนี้แซวเล่นนะเนี่ยอย่าเยอะ เข้าใจไหมจ๊ะ โอ้ยไอไอไอปีศาจหัวกล้วยอันนี้กวนต้น ทำได้ไอ้หิน มันด่ามึงเนี่ย
โอ้โห
ไอ้หินมันด่ามึงอะ
เขาอยู่ไหน
มันด่ากูด้วยกูจำชื่อได้ มันด่ากูด้วยหิน
เรียบร้อย
กูจำชื่อชื่อได้หินอ้าวยังอยู่ปะเนี่ย
ไปกด
ไอ้หินกูจำชื่อมันได้ ไอ้นี่กูติดรูปไว้ข้างหน้าร้านว่าห้ามเข้าร้านกู
อืม อืมไอไอไอนี่ไปแล้วค่ะพี่ลีเรียบร้อยละ แต่มันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะที่เป็นแบบเนี้ย
มี
อ่า
อ๋อไปปั่นในช่องยูดิงด้วยเหรอ
ใช่
ก็ยูดิงเขาโดนปั่นจนเขาไปตั้งแอคเคาท์ใหม่
อืม